รู้ไหมว่าทำ homeschool ได้เงินด้วยนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเราทำ homeschool เนี่ยเราก็จะสามารถได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาลด้วยเนาะ พอดีว่าวันนี้มีเงินเข้าค่ะ ก็ไปเช็คดูจะเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเนาะสำหรับเด็กที่ทำ homeschool หรือว่าทำบ้านเรียนนะคะ อันนี้ในกรณีที่เราจดบ้านเรียนกับทางเขตพื้นที่การศึกษาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้รวมถึงกรณีที่แบบเด็กที่ไปจดกับกศน ไปขึ้นชื่อกับกศน หรือว่าขึ้นชื่อกับทางการศึกษาทางไกลอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะ ซึ่งตัวเงินอุดหนุนเนี้ยก็คือเหมือนกับที่รัฐบาลเขาให้เด็กกับที่ไปโรงเรียนทั่ว ๆ ไปนะคะ ถ้าเด็กที่ไปโรงเรียนเขาก็จะได้รับอุดหนุนในส่วนอื่น แต่ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเงินเนาะ คือเขาจะได้เป็นแบบนมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ การช่วยเหลือในด้านค่าชุด นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละระดับชั้นนะก็จะได้ไม่เท่ากันนะ อย่างถ้าโบจำไม่ผิดนะ ตอนที่อนุบาลหนึ่งน่าจะได้ประมาณเทอมละ สามพันแปดร้อย โบจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะ แล้วก็ตอนนี้เขาอยู่อนุบาลสามนะคะ จะได้ประมาณ สี่พัน เมื่อกี้เงินเข้ามาเท่าไหร่นะ สี่พัน กว่าๆเนี่ยค่ะ อันนี้หนึ่งเทอมนะคะสองเทอมรวมกันก็จะประมาณ เอ่อเกือบเกือบหมื่นเนาะ ถ้าปหนึ่งเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นมาหน่อย แล้วก็ระดับชั้นต่อไปก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะ ไม่ได้เยอะมาก เงินอุดหนุนก้อนนี้ค่ะ เขาก็จะให้เป็นรายเทอมเนาะ เขาก็จะโอนให้สองเทอมละหนึ่งครั้งเนาะ แต่ว่าช่วงการโอนเนี่ยก็อาจจะมีช้าบ้างหรืออะไรบ้างก็แล้วแต่เขานะคะ โบก็ไม่แน่ใจนะว่าเขามีการแบบโอนช่วงไหนอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้ตัวอีกทีก็คือเงินมันก็เข้าบัญชีมาแล้วเนาะเราก็สามารถเอาเงินส่วนนี้นะคะ ไปช่วยไปแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการที่เราจะมาจัดการศึกษาให้กับลูกได้เนาะ อย่างเช่นพวกค่ากระดาษ พวกค่าหมึกปริ้น พวกสีต่างๆแบบนี้ค่ะ พวกแป้งโดหรือแม้กระทั่งแบบว่าสื่อการสอนต่างๆที่มันน่าแบบน่าเล่นมากๆเลยสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินส่วนนี้ก็จะช่วยเราได้นิดนึงนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องโฮมสคูลก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าโบจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับโฮมสคูลแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ที่เราเคยทำกันมานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย